สวัสดีนะคะทุกคนเนาะวันนี้ช่อง herbdy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้แบบว่า มาเห็นสถานที่นิดนึงเนาะวันนี้มาทำคลิป Q&A สั้นๆนะคะเนาะทุกคนเนาะ เป็นคลิปที่ทุกคนขอเข้ามาเยอะมาก Q&A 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 ค่ะหน่อยค่ะคือจะทำแล้วนะคะเนาะคำถามแรกก็คือ หนูอายุเท่าไหร่คะคือ อายุ16นะคะเนาะอยู่ชั้นอะไรอยู่มคือชั้นม.5 นะคะนะทุกคนนะ แล้วก็พี่ take ยาอะไรอยู่คะแล้ว take ยาอะไรอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะเนาะของพริมนะคะนี่นะเดี๋ยวก็ให้ดูนะทุกคนมันเป็นอันนี้เห็นปะพริมนะคะ take ไปทั้งหมด4 เดือนกว่าแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหม เยอะมากทุกคนเนาะ ถ้าบอกว่า ก็คือยัง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
take พริมอยู่นะคะเนาะซองที่กินล่าสุดก็จะยังอยู่อันนี้นะ เห็นไหมเราจะไม่สีขาวเป็นแป้งนะคะ ไม่ต้องไปกินนะคะเนาะ กินเฉพาะสีชมพูนะคะแล้วคำถามที่ว่าเล็บเป็นเล็บปลอมหรือว่าเป็นเล็บต่ออะไรคะคือต่อเล็บ PVC นะคะเราเป็นพลาสติกนะคะ แล้วมาแปะกับเล็บเนาะ มันเป็นพลาสติกใสๆแล้วแปะกับเล็บปุ๊บแล้วก็มาทาสีเจลพวกเขาเรียกว่าอะไรอะสีเจลแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยนะคะเนาะพวกนี้เนาะเราไปหาดูวิธีการต่อเล็บ PVC ก็น่าจะมีอยู่นะคะเนาะแล้วก็ถามว่าเล็บปลอมสั่งจากที่ไหนนะคะนะทุกคนเนาะเล็บปลอมสั่งมาจากแอป Shopee เลยนะราคาถูกมากทุกคนแล้วก็สีเจลถูกมากเครื่องอบก็ถูกมากนะคะทุกคนเนาะถูกจริงๆ อยากให้เดี๋ยวมีคลิปแบบ spoil คลิปหน่อยนะคะทุกคนเนาะมีคลิปของที่ซื้อมาจาก Shopee ทุกอย่าง 1 บาทคุ้มมากเวอร์เตรียมตัวรอดูเลยนะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับมาเล่น TikTok แล้วนะคะ ทุกคนเราเปลี่ยน TikTok ใหม่นะ เป็น ID นี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้เลยนะ ลุควันนี้ก็คือแบบว่าใสๆไม่ค่อยใส่แล้วแหละขนาดนี้ มันจะกรีดอายไลเนอร์วิงวิงสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เห็นไหม ก็คือแบบว่าให้มัน soft ๆหน่อยเนาะแล้วตานี้ก็จะเป็นสีชมพูเนาะคัดเบ้าสีชมพูเนาะ ประมาณนี้เลยนะ สวยมากสวยมากเวอร์ ใครอยากให้สอนทำแบบลุคแบบนี้อีกไหมพิมพ์เข้ามานะคะทุกคนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะ ขอบคุณนะคะทุกคน 100 Subscribe แล้วมีแจกของอีกนะคะ ทุกคนนะ50 Subscribe เราเคยแจกไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะช่วยกันกดติดตามหน่อยนะ กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ